เฮ็ดแบบซอยห่างๆพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาเลยมากินซกเล็กค่ะพี่น้อง ขมอ่ำหล่ำคือเก่าค่ะ แล้วก็สิเป็นต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บขมค่ะพี่น้อง เปื่อยๆค่ะ ผักแกล้มก็มีซ้ำสิเห็นค่ะ มีผักกาดขาว ผักกาดหิน โหระพา แล้วก็ใบอีหยังก็ผักแพวค่ะ ผักแพวค่ะ หรือว่าผักไผ่ ผักไผ่ ผักแพว แล้วแต่ทางบ้านใดเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พริก แล้วก็กระเทียมค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะ มาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อกินดิบเด้อค่ะเด้อ บ่กินก็รับชมเป็นกำลังใจให้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ หรือว่าเลื่อนผ่านก็ได้เนาะค่ะ บ่ว่ากันค่ะ มาค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้อง ขออนุญาตดับคาวจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ น้ำผึ้งดับคาวค่ะ เพราะว่ามันเป็นของสดนะคะพี่น้อง ดับคาวจักเป๊กหนึ่งก่อน สุดยอดเลยค่ะ น้ำผึ้งดับคาว สุดยอดเลยพี่น้อง มา มาค่ะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ผู้เพิ่นกินเนื้อกินดิบก็ได้ ผู้บ่กินก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ อย่าสิว่ากันเถอะค่ะ ของแซ่บมันอยู่กับผู้มักพี่น้อง คำแรกแหกมัน ขมอ่ำหล่ำ สุดยอด โหระพา แซ่บค่ะ กินยามใดก็แซ่บ เฮ็ดแบบซอยห่างๆพี่น้อง แซ่บมาก ต้มเปื่อยขมๆคือเก่าค่ะ มันแซ่บเนาะค่ะกินยามใดก็หือ พี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บค่ะกินยามใดก็แซ่บ พริกขี้หนู กระเทียม ลืมมันเนี่ย ลืมมัน กระเทียมโทนพี่น้อง ลืมเอากระเทียมโทนมากินกับ เห็นผักมันหลายอย่างนำเหรอคะ คืออยาก ไปเบิ่งส่องพี่หนุ่ยเคยอุบล แล้วกินกับน้องเบียร์โอ้ยเบิ่งไปกินไปพี่น้อง เบิ่งไปกินไปว่าซั่นเบิ่งไปกลืนน้ำลายไปคืออยาก มีผักหนอกนำเด้อค่ะลืมบอก ผักหนอก ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกเนาะค่ะ เมื่อนั้นนั่งเบิ่งเพิ่นกินพี่หนุ่ยกับน้องเบียร์ เบิ่งไปแนวเบิ่งคืนเนาะ หิวนำเบิ่งไปกลืนน้ำลายไปนำ <laughs> คืออยาก เห็นเพิ่นกิน ไปนอนพี่น้องเพิ่นในบ้าน มาเม่นในว่าปอบดอกติ นั่งเบิ่งเลยกลืนน้ำลายนำ แซ่บมาก <laughs> กินน้ำเลยก็แซ่บเป็นป่วยแล้วพี่น้อง ต้มเปื่อย เปื่อยค่ะ พี่น้องบ่สิว่าอีหยังดำๆมาตั้ง มันมีอัน FC ทักมาถามหลังบ้านหลายพี่น้องว่า คือจริงๆตัวเนี่ย มันซอยเรื่องอีหยังเดี๋ยวสิบอกให้ฟังเด้อค่ะ FC ทักมาถามหลังบ้าน ทักมาถามหลังบ้านทักมาถามโรสว่าแม่โรสใส่ครีมอีหยังหน้าคือใสขึ้นว่าซั่นโรสก็ใส่ครีมทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเรามีตัวซอยค่ะ หน้าคือใสคือนั่นขึ้นแท้ว่าซั่น คือเราเป็นคนบ่แม่นคนผิวขาวพี่น้อง แต่ว่าหน้ามันใสขึ้นคือฝ้ากระเนี่ย มันจาง มันจางลงเรามีตัวซอย นี่เลยค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ สบู่กายา สบู่กายาคือมันดังมากใน TikTok เด้อพี่น้อง ก้อนละ 29 บาทค่ะ 29 บาทไม่รวมส่งเด้อค่ะสิมีค่าจัดส่งอยู่ 40 บาทเด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะก้อนละ 29 บาท ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจน่ะทักซื้อใต้คลิปได้เลยค่ะเด้อหรือว่าทักแชทเพจแม่โรสพาแซบได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้มันสิซอยน้องจะเด่นเรื่องสิวกระ ฝ้า แล้วก็ผิวหน้ากระจ่างใสค่ะ แต่ว่าสิเห็นผลได้ชัดเจนเลยก็คือ สิวค่ะสำหรับสิวเลยตัวเนี้ยเน้นสิว สิวนี่จะเห็นผลได้ชัดเจน เห็นผลได้เร็วมาก คือหน้าเราใส่อะ อาทิตย์หนึ่งพี่น้องใส่แล้วเห็นผลเห็นผลใน1อาทิตย์เลย1สัปดาห์ที่ใช้ค่ะ7วัน แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่สภาพผิวหน้าของแต่ละคนเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยเราใส่สบู่ก้อนเดียวเนี่ยค่ะ คือเทคนิคในการใส่ยังไงหูบอล ก็คือตีฟอง ตีฟองพี่น้องขออนุญาตว่างน้ำผักหน่อยเด้อ ตีฟอง เอามือตีฟองเนี่ยก้อนบ่ได้ใหญ่เด้อค่ะก้อนน้อยๆเนี่ยประมาณนี้แต่ว่าราคาก็น่ารักพี่น้อง29บาทค่ะพี่น้อง29บาทค่าส่ง40บาทเด้อค่ะเด้อถ่ายค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจอยาก เอาไปทดลองใส่หนึ่งก้อนก่อนก็ได้ค่ะพี่น้อง29บาทบ่รวมส่งเด้อค่ะเราไปตีฟองนะพี่น้องตีฟองคือมักตรงไหนของบ่ฟองมันนุ่ม เนี่ยสบู่ตัวเนี้ยชอบตรงที่ฟองมันนุ่ม นุ่มเราตีฟองขึ้นได้หลายมากเลยแล้วก็เอาพอกค่ะพี่น้องล้างหน้านี่แหละคือเฮาล้างสบู่ทั่วไป แล้วก็พอกทิ้งไว้3นาทีถ้ามีเวลาเนี่ยก็5นาทีเด้อค่ะค่อยล้างออก บัดนี้เราใส่มาได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง คือเราได้ไปในไลฟ์สดทาง TikTok อยู่ใส่มาได้อาทิตย์หนึ่ง เนี่ย ตรงเงาตรงเนี่ยพี่น้อง มันจางลงคือก่อนหน้าเนี่ย ตรงเนี่ยลมมันสิเป็นฝ้า เป็นฝ้าบ่รู้ว่าฝ้าแดดหรือว่าฝ้า อิหยังก็ ฝ้าอะไรนะฝ้ากินยาคุม แต่คือเราใส่ตัวนี้คือ7มื้อมันเห็นผลชัดเจนอีหยังหูบ่ ผิวหนังหยาบกร้านตรงเนี้ยเนี่ยหนังคางคก ผิวหยาบกร้านนะคือเอาง่ายๆคือผิวหยาบกร้าน เห็นผลชัดเจนใน1อาทิตย์แต่ก็รูขุมขนมันกระชับลงค่ะ เอ้ยกระชับลงว่าซั่นกระชับขึ้นรูขุมขนมันกระชับขึ้น แล้วก็หน้าก็สิแบบว่ามันกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ที่เห็นผลสำหรับแม่โรสพาแซบเด้อค่ะ หน้ากระจ่างใสรูขุมขนกระชับขึ้น แล้วก็ฝ้าตรงเนี้ยเริ่มจางลงแล้วกระมันก็จางถามว่า ฝ้า ถ้าฝ้าแดดหายพี่น้อง ถ้าฝ้าเลือด มันก็อาจสิแค่จางเด้อค่ะ มันอาจจะไม่ได้หายนะคะ คือตัวเนี่ยสิเน้นไปทางสิวมากกว่า สิวหนอง สิวผู้ใดที่มีสิวตรงหลังนะคะ วัยรุ่นจังซี้ ผู้ชายก็ใส่ได้เด้อค่ะ สบู่ก้อนนี้ได้ทั้งผิวหน้าผิวกายนะคะ แล้วมันเด่นตรงใดฮู้บ่ ล้างแล้วถ้าสบู่ทั่วไป มันจะแห้งกร้านพี่น้อง ตัวนี้บ่แห้งกร้านค่ะ เราพอกทิ้งไว้ แล้วบาดนี้มันพอเฮาล้างแล้วปุ๊บ มันนุ่มพี่น้อง มันนุ่ม อันนี้คือใส่เองค่ะ ทดลองใช้เองค่ะ ทุกอย่างโรสสิใส่เองก่อนอยู่แล้วพี่น้อง ก็คือจั่งพวกกระเทียมโทน คือจั่งพวกอันขนมจีนเนี่ย สบู่กายาค่ะ ก้อนละ 29 บาทพี่น้อง ก้อนละ 29 บาท ราคาน่ารักค่ะ ราคาแบบพี่น้องผู้ใดสนใจอยากทดลองก็หนึ่งก้อนก่อนก็ได้ หนึ่งก้อน 29 บาท หรือว่าสิเอาเป็นจั่งซี้ค่ะ เนี่ย สี่ก้อน 100 พี่น้อง สี่ก้อน 100 บาทค่ะ ผู้ใดสนใจสั่งซื้อ จิ้มใต้คลิปเลยเด้อค่ะเด้อ หรือว่าทักแชทเพจเด้อค่ะ ตัวนี้ซอยเรื่องอีหยัง ตัวนี้จะเน้นเรื่องขี้ตอแหลดำค่ะพี่น้องเนี่ย ตัวเนี้ย ตรีชฎา เนี่ย ดังแฮงในติ๊กต็อกพี่น้อง มันคือยุ้ยอันของแบรนด์ยุ้ยอันของยุ้ยจีรนันท์มโนแจ่มแหม เนี่ยค่ะ เนี่ย ใส่เลยเห็นผล แต่ว่าตอนนี้เรากำลังทดลอง ทดลองกับเจ้าของอยู่ อย่าอายพี่น้อง ขี้ตอแหลดำเนี่ยกำลังทดลองอยู่ค่ะ เนี่ย หนึ่งซอง 59 บาท ถ้าผู้ใดอยากเอาไปทดลองก่อน หนึ่งซองก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ เราแบ่งขายอยู่ซองหนึ่งก็ขายค่ะ หนึ่งกล่องก็ 399 ถ้าหนึ่งซองก็ร้อยว่าซั่น 59 บาทพี่น้อง 59 บาทไม่รวมส่งเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ 29 บาทไม่รวมส่งนะคะ ถ้าซื้อสี่ก้อน คือสี่ก้อน 100 เลยค่ะพี่น้อง สี่ก้อน 100 ถ้ารวมส่งก็สิอยู่ที่ค่าส่งอีก 40 บาท ปลายทางบวกเพิ่มอีก 20 เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักซื้อใต้คลิปเลยเด้อค่ะเด้อ ทักแชทเพจแม่โรสพาแซ่บก็ได้พี่น้อง เพราะว่าให้โรสทักไปเองหาพี่น้อง มันบ่ติดพี่น้อง พี่น้องทักมาหาแม่โรสโลดค่ะ สนใจอยากทดลอง อยากทดลอง 29 บาทจ้าแม่โรส ว่าซั่น ทดลองก่อนก็ได้พี่น้อง ดีค่ะ สินค้าดีราคาถูกค่ะพี่น้อง มีอยู่จริง เพราะว่าทดลองแล้ว แม่โรสพาแซ่บทดลองให้แล้วค่ะ บ่แพ้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ได้ทุกสภาพผิวค่ะ ผิวแพ้ง่ายก็ใส่ได้เด้อค่ะเด้อ ออกแดดไม่แสบ ไม่ร้อนค่ะ บ่แสบ บ่ออกฮ้อน ไม่แสบหน้า เห็นผลเร็วเลยนั่น สิวเด้อพี่น้องเด้อ เห็นผลเร็วนะเรื่องสิว เด่นเลย ฝ้ากระก็ต้องใช้เวลาค่ะ ทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาพี่น้อง มันแม่นใส่เลย 3 มื้อ 4 มื้อเห็นผล มันก็บ่แม่นค่ะ มันก็แรงไปจั่งซั้น แต่หน้าโรสใช้เห็นผล 7 มื้อแล้วค่ะ หน้าบางคนไปเจอสารสเตียรอยด์มา มันก็อาจสิมีเอฟเฟกต์ในจักหน่อย แต่เราบ่ได้พ้อสารสเตียรอยด์ คือมาทดลองใส่เอง พี่น้องผมจะว่าเห็นโพดแม่งขายอีหยังก่อนซื้อส้มนี่แหละค่ะสบู่ส้มจิ๋ว กับอันตีชดา ดีพี่น้อง แต่เรามักสบู่ สบู่ตอบโจทย์มาก สำหรับคนเป็นฝ้าเด้อพี่น้องเด้อราคาไม่แพงสำหรับคนเป็นฝ้าเป็นสิวค่ะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีค่ะ ดีหรือ ได้ดีก็เลยมาบอกต่อพี่น้อง อีกอย่างราคาบ่แพง40 บาท ถือหน้าอื่นหลายกว่านั้นหรอกค่ะพี่น้อง จะไปทดลองใส่เบิ้งลองเปิดใจเบิ้งค่ะ ทุกมือนี่บ่ได้ใส่โฟมเลยเด้อพี่น้อง ใส่สบู่ก่อนเดียวเลยนะ นี่เวลาเนี่ยพอกขึ้นมา5 นาที แต่ส่วนมากรถกับพอกอยู่แค่3 นาที เห็นผลหักแม่นอัน นี่ยังก็ อันนี้นะ ผิวหยาบก้านไหม แล้วเป็นคนผิวหยาบ หน้าก้าน ลูกขุมขนกว้าง ที่หลักๆของรถเลยนะ ถ้ามาใส่ตัวนี้ ดีค่ะโอเคเลย อันนี้ก็ล่างล่องอันนี้ก็คือเห็นผลนั่น ตรงจักรแล้ ข้อดำขาหนีบดำทองไล่ใส่ได้ด้วยค่ะเซรั่มตัวนี้59 บาทพี่น้อง ราคาไม่สูงค่ะ ซื้อรถ เอาไปทดลองก่อนซองหนึ่งก่อนก็ได้พี่น้อง แต่ถ้าหนึ่งกล่องอ่ะ399ท้องลายคอดำขาหนีบดำ ส้นเท้าแตกจักรแล้ดำ แนะนำเลย แซ่บพี่น้อง อันนี้ก็ใส่เองรีวิวเอง มันดีก็เลยมาบอกพี่น้องค่ะ บอกต่อพี่น้อง แต่มันราคาบ่แพง ทดลองเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดสนใจสั่งซื้อ ตั้งใต้คลิปแล้วก็ หรือว่าสิทักแชทเพจเลยค่ะ เอาไปทดลองเบิ่งก่อน ทดลองหนึ่งก้อนก็ได้ค่ะ ขี้คร้านสั่งดูก็สี่ก้อน 100 พี่น้อง ค่าส่ง 40 บาท รถใส่มาได้พักหนึ่งแล้วพี่น้อง แต่เราเริ่มเห็นผลน่ะ 1 อาทิตย์เนี่ย ตัวเนี่ย เราก็เลย เอฟซีทักมาถามหลายหลังบ้าน เราก็เลยเอามานำเสนอให้พี่น้องผู้ใดสนใจ สบู่กายาพี่น้อง ถ้าตัวนี้จะเป็นเซรั่ม เซรั่มตรีชฎา เน้นจักแร้ดำ คอดำ ขาหนีบดำ ส้นเท้าแตก แนะนำเลยค่ะ ตรีชฎาซองละ 59 บาท แต่ถ้าสบู่กายา ก้อนละ 29 บาท ไม่รวมส่ง ค่าจัดส่ง 40 บาทค่ะพี่น้อง ถ้าปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทเด้อค่ะเด้อ เก็บเงินปลายทางก็มีค่ะ พี่น้องผู้ใดสนใจกะสั่งซื้อใต้คลิปหรือว่าทักแชทเพจแม่โรสพาแซ่บเลยเด้อค่ะเด้อ 29 บาทค่ะพี่น้อง เอาไปทดลองเบิ่ง มันดีอีหลี มันดีอีหลีเด้ เราค่อยได้มาแนะนำเนี่ย คือใช้เอง ใช้เองทดลองเอง ก็ถึงเอามาขายค่ะ บ่ดีก็บ่เอามาขายดอกค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ฝากเลยค่ะเด้อ ทักแชทเพจหรือว่าใต้คลิปก็ได้ค่ะ แนะนำสั่งซื้อทักแชทเพจเลยค่ะพี่น้อง มันสิได้ว่าคุยกันโดยตรงค่ะ ไม่ต้องส่งที่อยู่ จัดส่งไว้ใต้คลิปนะคะ ทักแชทเพจเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจสิสั่งซื้อค่ะ สบู่กายาดังมากในติ๊กต็อกตอนนี้เด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ สี่ก้อน 100 ค่ะ ก้อนละ 29 บาท สี่ก้อน 100 พี่น้อง สนใจสั่งซื้อก็ทักแชทเพจเลยเด้อค่ะเด้อ หรือว่าสิทักแชทไลน์ ทักไลน์ก็ได้ค่ะพี่น้อง ฝากเด้อค่ะ ก้อนละ 29 บาท เซรั่ม 59 บาทค่ะพี่น้อง ซองละ 59 บาท อันนี้ 29 บาทค่ะ ค่าจัดส่ง 40 บาท บวกเงินปลายทาง ถ้าเก็บปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทค่ะ เป็น 60 บาท ค่าจัดส่งมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ แต่ถ้าส่งแบบโอนก็ค่าส่ง 40 บาทค่ะพี่น้อง เนี่ย โปรโมชั่น 4 ก้อน 100 บาทค่ะ 4 ก้อน 100 บาท ค่าจัดส่ง 40 บาท ส่งฟรีแบบโอนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องสนใจทักแชทเพจได้เลยเด้อค่ะเด้อ สบู่ส้มกายาค่ะพี่น้อง สบู่ส้มกายาก้อนละ 29 บาทค่ะพี่น้อง สนใจสั่งซื้อได้เลยเด้อค่ะเด้อ ฝากด้วยเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแม่โรสพาแซ่บค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ